สวัสดีครับ พบกับอาร์ตช่วยอสังหาอีกแล้วนะครับ <laughs> วันนี้นะครับเราอยู่กันที่นิวซีแลนด์เมืองไทยนะฮะหรือว่าโครงการนิวซีแลนด์ปาร์คของเรานะครับนะครับ วันนี้นะผมอยู่กับคุณบิ๊กนะครับ อ่า
สวัสดีครับ
ก็วันนี้คุณบิ๊กนะฮะมาซื้อที่ดินนะต้องบอกว่าทำลายสถิติ ห้า นาที เพราะจริงๆอ่ะเขาตัดสินใจมาซื้อแล้ว เขาทำการบ้านเขาแอบไปดู YouTube ดูอะไรมานะครับ แต่แค่มาเลือกแปลงเฉยๆนะโอเคถือว่าทำลายสถิติก็แล้วกันนะครับ วันนี้ให้คุณบิ๊กแนะนำตัวนิดนึงครับ
ก็ชื่อบิ๊กนะครับก็อยู่กรุงเทพทีนี้ก็อยากจะหาที่ดินไว้ตากอากาศ
อืม
ก็เลือกแล้วเลือกอีกเพราะว่าชอบ ที่เป็นภูเขาแล้วก็มีน้ำด้วยที่นี่ตอบโจทย์ทุกอย่างครับ
อื้อหือ
แล้วก็สนามหญ้ากว้างมาก
อื้อหือ
เพราะฉะนั้นก็แนะนำครับถ้าใครสนใจมาเป็นเพื่อนบ้านกันก็รีบมาดูนะครับ
อื้อหือ พบสื่อของเราจาก อะไรครับ Facebook
Facebook แล้วก็ YouTube ตามไปดูหมดครับทำการบ้านมาก่อนศึกษาว่าคุณอาร์ตเป็นใครอะไรยังไงเขาข้อมูลเขาแน่นมากครับถามอะไรตอบได้หมด
อืม
ไว้ใจได้ครับสบายใจได้
อื้อหือขอบคุณครับอ๋อขอบคุณครับโอ้โหได้เชียร์กันแบบอันนี้เลยนะ
ครับ เชียร์จริงเชียร์จริงครับดีจริงครับ
แล้วก็นานหรือยังที่เจอโครงการเรา
ผมเพิ่งเจอถ้าผมเจอนานกว่านี้ก็คงซื้อเฟสแรกไปแล้ว
เฟสแรกไปแล้วอ๋อเพิ่งเจอ
เพิ่งจะอยากจะมีที่ตากอากาศก็เลยเพิ่งจะมา search หา
search หา
ครับผมพอเอิญว่าเห็นว่าโครงการแรกหมดแล้วก็เลยรีบมาดูโครงการต่อไป
อ่าก็เลยมาได้ไปเรียบร้อยนะครับ
ได้เรียบร้อย
มาได้โครงการ TheScenery ด้วยนะครับ แล้วก็คุณบิ๊กได้จับจองไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็สิ้นเดือนนี้โดยประมาณนะ โอนเลยนะคุณบิ๊กไม่ลังเลนะครับ
ครับ
เหตุผลเอาสักสองเรื่องที่ทำให้เกิดการตัดสินใจที่แบบซื้อที่นี่เลยอะไรบ้าง
วิวครับ
วิวนี่
ขับรถเข้ามาตามถนนก็วิวก็ก็ชนะใจแล้วครับ แล้วก็รู้สึกว่าชอบเพื่อนบ้านด้วยผมว่าน่าเพื่อนบ้านน่าจะดีด้วยครับสำคัญเหมือนกันฮะละแวกแวดล้อมที่ว่า เป็นเพื่อนบ้านที่โอเค
ใช่ใช่แต่เพื่อนบ้านการันตีแน่นอน
ครับผม ครับ
นะครับโอเคครับแล้วก็ การบริการของทีมขายครับการให้ข้อมูลนะฮะนวัตกรรมต่างๆอาร์ตช่วยอสังหาเป็นยังไงบ้างครับ
เว็บไซต์ดีครับ ละเอียดสามมิติดีครับแล้วก็คุณอาร์ตคนเดียวก็ คุมหมดได้ทั้งโครงการแล้วครับเก่งครับ
โอ้ โหไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นครับ
เก่งจริงครับ ครับ
ครับผม
เก่งมาก
โอ้ก็ขอบคุณมากครับ
ครับ
นะงั้นก็ขออีกทีครับเชิญชวนเพื่อนบ้านหน่อยนะมาเป็นเพื่อนบ้านใน Scenery นะ The Scenery ครับ
รีบมาจองครับจะได้รีบมาปลูกบ้านอยู่ด้วยกันครับ
เย้โอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เย้ ดูวิวหน่อย เมื่อวานผมมาบินโดรน คนมาถ่ายมาถ่ายพรีเวดดิ้งกันนะสี่คู่